โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฝนตกปรอยๆนะอากาศเย็นๆนะไม่อยากจะตื่นเลยวันนี้ นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูนะแกงส้มดอกแคแล้วก็ไข่เจียวชะอม แล้วก็ปลาชะโดทอดนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบของเรานะนี่ดอกแคนะครับ ดอกแคแล้วก็ ไข่เจียว นะเรียกว่าไข่กับชะอมนะครับ แล้วก็ปลาชะโดนะอันนี้เป็น ทีเด็ดเลยนะครับชะโด อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่า ผมได้ไอโดตัวนี้มายังไงครับไปชมกันเลยครับผมโอเคท่านผู้ชมนะเหยื่อที่ใช้นะวันนี้เป็นกบยาง TF นะครับเนี่ยสำหรับงานปลาช่อนแล้วก็ชะโดได้เหมือนกันนะ แล้วเดินข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ เซตเบรกก่อนครับท่านผู้ชม ดูหน่วงให้เรียบร้อย อยู่ไหม อยู่ไหม มุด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  มุดขึ้นมาวิ่โดนะครับ โอ้กดกดกด ขึ้นมา ว้าวนะตัวแขนเลย ว้าววันนี้นี่มีเกือบโลนะครับ นี่ เต็มคำนะ ซัดตูมเลยนะครับ อ๋อโอ้ดิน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  นี่ไซโลได้นะถึงไหม8 ขีดก็ได้ โอ้ช็อกเกือบขาดนะครับเข้าหน้าช็อกด้วย นะเป็นชะโดใช้สวยเลยนะครับโอ้ดูสายช็อกดิ ดูสายช็อกดูสายช็อกนะมินเลยนะครับต้องตัดต่อใหม่นะครับเดี๋ยวตัดผูกใหม่ นะกบยาง TF นะครับ นี่อยู่ในปากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอาหลุดเฮ้ยสายขาดพอดีช็อกขาดเหี้ยไม่ได้ถักช็อกนะครับ โดกัดนะขาดเลยนะครับดีมาขาดบนบกนะถ้าไม่รีบยกดำนี่จบเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ นะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปก่อไฟนะตั้งกระทะนะแล้วก็ใส่น้ำมันทิ้งไว้นะครับแล้วก็รอให้กระทะเดือดน้ำมันเดือดไม่ใช่เลยรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะในจังหวะที่รอน้ำมันเดือดเราก็จะมาเตรียมปลาชะโดกันโอเคไปก่อไฟกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราตั้งกระทะใส่น้ำมันกันนะครับ อุ้ยอ้าวเชี่ย ผมดึงหลุดมาทั้งยวงเลย เนี่ยใส่น้ำมัน เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดในจังหวะนี้รอน้ำมันเดือดเราก็ไป แล่ปลากันครับ ยังใช้สวยอยู่นะ ช็อกขาดอะนะเป็นเพราะว่าช็อกตอนนั้นคือผมจะไปตีปลาช่อนไงครับช็อกแค่40 ปอนด์นะก็ขาดเป็นธรรมดานะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ แล้วก็เอาลงทอดนู่น นะ หนาไปบอกว่า <laughs> เนี่ย มีดไม่คมนะ ได้หนึ่งแว่นฝากไหนวะนี่แล้วกัน ใส่ถาดไว้ เนี่ยเครื่องปรุง ชะโดของฉัน กับข้าวช่วงโควิดครับ นะ มันกินดีเลยนะ <laughs> เนี่ยข้าวช่วงโควิดนะนี่ นะ วัตถุดิบก็ไปตามหาเอานะครับ แล้วก็ล่ามันกัน ชะโด เนื้อแน่นๆเลยนะ ตอนนี้เราก็หั่นชะโดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็รอน้ำมันร้อนอีกนิดนึงแล้วก็จะเอาเจ้าชะโดลงในกระทะ แล้วก็ทอดกันให้มันเหลืองกรอบกันไปเลย นะโอเคเดี๋ยวรอชมครับผม ท่านผู้ชมตอนนี้น้ำมันเราเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ปลากัน ระวังด้วยนะตากล้องเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น ไป โอ้ เนี่ยท่านผู้ชมปลาลงไปแล้วนะครับ โอ้ย น้ำมันร้อนๆเลย ได้นะ ก็รอ ให้หอมเลยวะ มันหอมเลยวะ มีมันไม่ลงไปเลย เนื้อนี่ชมพูขาวๆเลย น่ากิน หอม มีความสุข <laughs> หิวข้าวแล้ว นี่นะครับ สีเริ่มสวยนะ ไอโดของเรานะครับ หอมกรุ่น โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะได้น่าจะได้มากแล้วแหละ <laughs> ผมกลัวไม่กรอบไงอุ้ยโอ้โหเชี่ยเลยว่ะ ก็เดี๋ยวตักขึ้นมาพักบนถาดกันนะครับ อ๋อ ไงวะ สวยไหม ชู่ๆเลย อุ้ยโอ้โห ระเบิดนะครับ หอมเนาะ น่ากินเชียร์แหละนี่ ชาโดของเรานะครับ พักไว้นะโอเคท่านผู้ชมนะหลังจากเราทอดปลาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทอดไข่เจียวชะอมกันนะไปเดี๋ยวตีไข่เจียวก่อนดีกว่าครับ ใช่ไหมมันต้องตีไข่เจียวก่อนใช่ไหมเอ้า เว้ย ลงไปทำไมเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เปลือกไข่ลงไปนะครับ นี่ นะ แล้วก็ตีไข่ใช่ไหม <laughs> ตีครั้งแรกนะไข่เจียวนี่คือครั้งแรกเลย ไงเปี้ยง แล้วก็ใส่ไข่เราเอาใส่ชะอมไปเลยใช่ไหมก็ ใส่ให้แบบ เท่าๆกันใช่ปะ นี่นะอันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ไข่เจียว กับชะอมนะเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาไปทอดกันนะครับ ลุ้นกันนะจะไหม้หรือเปล่า ได้อยู่ นี่นะ ไหม้จากเมื่อกี้นะ ไหม้จากการทอดปลานั่นแหละครับ <laughs> ไข่สวยหอม หอมชะอมมากครับ จะหอมหรือจะเรียกว่าเหม็นเขียวดินะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ไข่ชะอม เราก็ได้แล้วได้ที่แล้วแหละนะผมว่ามันก็น่าจะ work แล้วล่ะ นะถ้านานไปกว่านี้ผมกลัวจะไหม้นะครับ หวังว่าจะอร่อย <laughs> นี่ เดี๋ยวรออีก แผ่นหนึ่งนะครับนะเมื่อกี้ตากล้องตินะครับตากล้องติว่า <laughs> ชะอมแถวบ้านเขาอย่างนี้ก็เรียกว่าไข่มากกว่าชะอม เดี๋ยวอันนี้ทำให้เอาใจเขาหน่อยนะชะอมแน่นๆนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปน่าจะแน่นแล้วล่ะ เดี๋ยวแน่นเยอะเกินไปเดี๋ยวหาว่าประชดนะครับ ชะอมคลุกไข่ ได้ไหมตากล้อง โอเคไหม น่าจะโอเนาะ ได้พอไหมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลงเดี๋ยวไปลงกระทะกัน แบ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  ทำให้เป็นแผ่นๆ สวยงาม อันแรกอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะพอทำครั้งที่สองครั้งที่สามก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะเรียนรู้เร็วฮะ ตากล้องแอบกินนะครับตากล้องแอบกินปลาที่ทอดแล้ว กรอบไหมตากล้อง อยากหน้านะเคี้ยวตุ้ยๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ขั้นเทพเลยนะโชว์การกลับไข่นะกระทะ ตาผีสิงนะครับระวังน้ำมันกระเด็นใส่มือด้วย แม่ นะ อดีตเชฟนะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ พอแล้วล่ะเดี๋ยวไม่ มา ชิ้นที่สองได้แล้วนะครับนี่ เสด็จน้ำมันหน่อยนึงนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำการหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ โอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาหั่นเจ้าตัวไข่ชะอมกันนะครับ นี่ สวยงามนะ ทำเป็นชิ้นๆเป็นเหลี่ยมๆ <laughs> มีลูกน้องรออยู่ โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็เตรียมไข่ชะอมกับปลาชะโดทอดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการทำแกงส้มดอกแคนะนี่ดอกแคที่เราเตรียมไว้ โอเคท่านผู้ชมนะครับก็วิธีการทำ แกงส้มนะครับดอกแคนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เนื่องจากนะเมมเต็มนะครับก็เลยต้องไปลบคลิปเก่าๆออกก่อนด้วยนะครับแล้วก็เลย อัดไม่ได้นะครับ <laughs> อัดไปแล้วนึกว่าอัดได้นะครับก็เลย มาสรุปให้ดูนะว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับก็จะมีน้ำตาลนะผงชูรสรสดีน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็ดอกแคนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะก็ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับแล้วก็ปรุงรส ใส่พริกแกงส้มนะครับลืมบอกไปพริกแกงส้มด้วยใส่พริกแกงส้มลงไปนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาอะไรทุกอย่างส่วนประกอบที่ว่ามันเป็นเครื่องปรุงใส่ลงไปแล้วก็ชิมนะครับชิมจนกว่าที่รสที่เราพอใจนะก็ได้หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่คือน้ำแกงส้มของผมนะที่แหว่งไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะมันลงมาอยู่ในถ้วยผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เป็นแกงส้มนะครับ แกงส้มดอกแคกับ ไข่เจียวชะอม แล้วก็ปลาชะโดทอดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอตัวไปกินแกงส้มก่อนไม่ไหวแล้วหิวไส้จะขาด บายครับ